ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองนายกท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่พร้อมกับท่านผู้ช่วยที่รักษาความสงบรักษาความปลอดภัยในงานทุกท่านทุกงานครับกับโลกกลางรักกับโลกกลางใจพี่น้องแฟนพี่น้องตำบลสุขเกษมพี่น้องปากธงชัยพี่น้องนครราชสีมาอันเป็นที่รักยิ่งที่เสียสละเวลามีค่ามาให้แรงเชียร์แรงใจกับศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ทุกชีวิตครับแฟนๆครับ
น้องอาอาย เก่งจังครับลูกขอบคุณค่ะ น้องอาอายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่จากกทมด้วยนะครับ
วันนี้เล่นที่โคราชนะคะใช่ตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฟ้าดาวในสุขมา ขอบคุณของเอกเองครับออกพรรษาน้ำตาหน่อยจากค่ายเอ็ม1 Official ฝากติดตามทางช่อง YouTube กับแฟนๆครับ
สวยและเก่งมากลูกขอบคุณค่ะ พ่อจ๋า พ่อพี่สวัสดีค่ะ ทำไมโป๊จังเลย พ่อจ๋า พรุ่งนี้ไปเรียนไหมคะ ไปค่ะ ไปแล้วก็จะไปงานนะคะ ยังเรียนอยู่นะคะอีหลาขอตอบเรื่องเรียนนะจ๊ะว่าอีหลาเรียนนะจ๊ะ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ
ขอบคุณพ่อกับแม่ครับไปน้ำใจและเสียงปรบมือรอยยิ้มจากพี่น้องแฟนครับ
ไม่ได้แบบ มารำแล้วไม่เรียนเลย
ขอให้เรามาตั้งที่ความสุขในการรับชมในข่าวคืนนี้ครับขอเชิญหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลที่
ค่ะเรียนอยู่นะคะ ขอบคุณน้องหมีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
4ร่วมกับระบบเสียงหมอลำเสียงวิหค
คนดู 2,000 แล้วสวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะคะ สอดเศร้า เรียนเหนื่อยไหมคะก็ไม่เหนื่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะ อีหลาขออนุญาตลงไหลด้วยจ้าเพราะว่าอีหลาสิได้แต่งโตขึ้นพระเวทแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อีหลาขออนุญาตวางไหลด้วยจ้าเพราะว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแว่นตานะคะ ค่ะ อีหลาขออนุญาตวางไหลด้วยจ้า บ๊ายบาย ค่ะ